สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะฮะจะมารีวิวการโปรแกรมตัวดอกตัว ฟอร์ด เรนเจอร์ 2.2 นะครับ ซึ่งเดิมทีลูกค้ามานะครับ ขึ้นมายคีย์เนื่องจากว่าเซตในเรื่องของระบบดอกเป็น master นะครับ ให้คนที่ 2 ขับ ให้ขับไม่เกิน 100 120 แล้วแต่เขาตั้งมานะครับ ระบบเครื่องเสียงก็จะทำงานตามที่ล็อกไว้หมดเลย ซึ่งมันจะมีปัญหาคนที่เอาไปใช้นะครับ จะเร่งไม่ขึ้นและอืดรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจในการแซงนะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจเอชินได้มาโปรแกรมแล้วก็รีเซ็ตระบบใหม่แล้วก็เพิ่มดอกใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อย 1 ดอกนะครับ เราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ มา โอ้อะไรกัดขาเราวะเนี่ย นะครับ โอเค เราจะปิดประตูก่อนนะครับ ทดสอบระบบ center lock ก่อน โอเค ล็อกนะครับ โอเค เอาใหม่ ล็อกครับ unlock โอเค เรา test ตัวอีกดอกหนึ่งนะครับ ของลูกค้านะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ล็อก unlock โอเค test สตาร์ทตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกต้องเหยียบคลัตช์นิดนึงนะครับ ขาก็สั้นๆเลยทีนี้ โอเคนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป บิด on สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเอาดอกที่สอง โอเค ดอกที่สองนะครับ บิด on เรียบร้อย เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ Ford นะครับ 2.0 Ranger เป็นรถยอดนิยมนะครับ สมบูรณ์แบบในการทำดอกกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับ มีปัญหาเรื่องกุญแจสามารถติดต่อมาได้ที่ 095-563-6282 นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ตามเบอร์นี้นะครับ มีรถบริการ mobile วิ่ง support 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ